ครับวันนี้ก็เป็นข้อสอบกลางภาคข้อที่ ห้า นะครับ โดยกำหนดให้ ฟังก์ชัน ft นะครับ เท่ากับ ti บวกหนึ่งลบหนึ่ง j บวก t กำลัง สอง k ครับ และ อนุพันธ์ไม่ใช่ครับ และ ฟังก์ชัน g นะครับ gt เท่ากับ e กำลัง ti ลบสามบวก e กำลัง t k ครับ โจทย์ต้องการให้เราหาลิมิตของ ft dot gt ครับ ก่อนอื่นครับเราหา ft gt ก่อนนะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ t i บวกหนึ่งลบ t j นะครับ บวก t กำลังสอง k นะครับ dot กับ e t นะครับ ลบสามบวก e t k นะครับ อันนี้นะครับ โจทย์ ผมพิมพ์ผิดนะครับ เป็นหนึ่งลบหนึ่งเป็นต้องเป็นหนึ่งลบ t นะครับ ก็จะออกมาเป็น t e กำลัง t บวกศูนย์นะครับ บวก ลบสาม t กำลังสองลบ t กำลังสอง et นะครับ จะได้ออกมาเป็น t e กำลัง t ลบสาม t กำลังสองลบ t กำลังสอง e กำลัง t ครับ ต่อมาครับเรา take limit เข้าไปครับ ก็จะได้เท่ากับ t ก็แทนค่า t เท่ากับหนึ่งครับ ก็แทนหนึ่งลงไปใน ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณกับ e กำลังหนึ่งลบกับสาม คูณด้วยคูณกับหนึ่งกำลังสองลบหนึ่ง กำลังสอง e กำลังหนึ่งครับ ก็จะออกมาเป็น e ลบสามลบ e ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลบสามนั่นเองครับ